โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ZXTWOK ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่น จี ที เอ San ประเทศ เอ่อ อะไรวะ ไฟ Z เบื่อเบื่อมาครับไง หาแนวใหม่เล่น ผมไปโหลด จี ที เอ ไฟ Z มาเล่นนะครับ ประเทศไฟ Z คือผมก็เล่นไปก่อนหน้าแล้วแหละ ไปฟาร์มเวลสองมา ซึ่งเกมเนี้ยก็จะเป็น เอ้ยเอ้ย อะไร เออ เป็นแนวแบบ จี ที เอ อ่ะ นั่นแหละ ประเทศไฟ Z ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนโหลดอยู่นะครับ คลิปต่อไป เดี๋ยวรอก่อนผมจะทำคลิปสอน ซึ่งผมจะไปไหนวะ แป๊บนึงนะคุณผู้ชม เฮ้ย ถ้าผมไปขาย ผมไปจกปูนมาแล้วนะครับ นี่ปูนหนึ่งถุง ถ้าผมไปขายปูนงานดำผมจะโดนจับไหมวะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ะ เราต้องลอง ชีวิตต้องมีการลอง ซึ่งตอนนี้ผมก็จะไปอะไรวะ จุดขาย ขายของงานดำประมาณนี้ ไม่รู้กูจะโดนจับไหมวันเนี้ย เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อน ขี่รถจนถึงจุดหมาย อ้าวแล้วกูเข้าอุโมงค์มาทำไมวะ กูจะไปโผล่ไหนเนี่ยเฮ้ย โผล่ไหนวะ ลองไปดูดิ โผล่ดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ผมจะทำเป็นตอนเป็น อี พี นะ อี พี แรกผมก็จะไปอะไรดี ทำงานดำนะ ส่วนใหญ่นะ ผมชอบทำงานดำ ซึ่งใครเป็นตำรวจก็อย่ามาจับผมนะครับ ใครที่ดูคลิปผมอยู่อย่ามาจับผมนะ โอเคนะครับ ถือว่าดีล วิธีออกก็ง่าย โอ้โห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 เกือบตาย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว แล้วกูจะกลับยังไงอะ เฮ้ย ทางกลับอยู่ไหน อืม กูต้องปั่นอีกไกลไหมเนี่ย ตอนนี้กูลัดป่าลัดดงอะไรมามั่วซั่วตัวเหลืองหมดแล้ว โอ๊ย ไอ้เหี้ย กูตำไอ้สัตว์ อะไรอ่ะ โอ้โห ข้ามยังไงวะ เดี๋ยวเราไป แล้วมึงมาหิวข้าวเหี้ยอะไรตอนนี้วะ เออ ผมหิวข้าวครับ ดูซ้ายมือล่างสุด มีอะไรให้ให้กินบ้าง กินแป๊บสิ เอ้ย กินแบบนี้เลยเหรอ ซึ่งถ้าใครอยากเห็นผมจกปูนก็ อ้าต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 ารอ อี พี ต่อไปนะ อี พี ต่อไปผมจะไปจกปูน ให้ทุกคนได้ดู ซึ่งใครดูคลิปผมก็อย่าไปเป็นตำรวจนะ อย่าไปจับ อย่า อย่าไป เอ้ย เป็นตำรวจแล้ว อย่าจับผมนะ โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มีอะไรเลย น้องแดกอาหารก่อน อะไรเมื่อกี้กูหิวน้ำเหรอ โอเค มันมีงานหลากหลายให้เราได้ทำนะ หาเงิน ซึ่งใครที่เข้ามาก็ไม่ต้องไปทำงานดำเหมือนผมหรอก แต่โดนจับ ซึ่งผมจนครับ ผมไม่มีจักรยาน เอ้ย ไม่ใช่ ผมไม่มีรถหนี ผมต้องขี่จักรยานเอา ทางตรงคือทางที่ดีที่สุดครับ ชึบ เออ ไอ้เหี้ยไม่ดีแล้ว กลับดีกว่า ทางปกติอะดีแล้ว ซึ่งมันมีรถให้ซื้ออยู่นะ แต่คุณผู้ชมคงอยากคิดทำไมว่าทำไมผมไม่ซื้อรถ ไม่มีเงินซื้อ นั่นแหละ ผมไม่มีเงินซื้อ แล้วทางไปมันซับซ้อนจังวะ เฮ้ย เกือบตำ เกือบตำ เกือบชน มันตรงไหนวะ โอ้ ใกล้ถึงแล้วนี่หว่า ถึงแล้วครับคุณผู้ชม จุดขายปูนขายกัญชาอะไรกระท่อมอะไรประมาณเนี้ย อุ๊ย กูจะติดเหลืองไหมเนี่ย จุดขาย นี่ในเกมนะครับ อย่าเพิ่งแบนผมนะ YouTube ทางเข้าอยู่ไหนอะ เอ๊ะ เลี้ยวกลับมาก่อน ตอรอไม่มีเลยวะเฮ้ย อันนี้คือ จุดอะไรอะ เขาขายกันตรงไหนวะคุณผู้ชม ใน YouTube เขาบอกว่ามาตรงนี้ หรือตรงไหน อันนี้คืออะไรอะ โคเคนเหรอ ไหนลองขึ้นไปดูดิ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ข้างบนนี้ก็มีแค่นี้ อะไรอะ โคเคนคืออะไร ต้องการเวลสิบ กูเวลสอง ไอ้เหี้ย ขึ้นรถ มันขายตรงไหนวะ มันขายตรงไหนอะ เลี้ยว โอ้ยกระตุก เลี้ยวเหรอ ผมว่าผมจะทำจกปูน อี พี สามดีกว่านะ เออ อี พี นี้มันไม่ค่อย work ว่ะ เออ อี พี สองมันไม่ค่อย work แต่ตอนเนี้ย กูต้องการหาอะไรวะ ที่ขายอะไรอะ นั่นอยู่ตอนเนี้ย มันอยู่ไหนวะ เขาหาขายซื้อขายกันอยู่ตรงไหน กูไม่สน อะไรเว้ย กูถึงว่ามันจะตำได้ ไอ้สัส ทำไมมอไซค์มันตำได้วะ ขออนุญาตไปดูใน YouTube แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค คุณผู้ชมตอนนี้ผมก็รู้ละ มันอยู่ตรงนี้เลย อือหือ เดี๋ยวต้องตามทางไปเรื่อยๆครับ เออ กูต้องไปอีกนานไหมเนี่ย อีกไกลเลยครับคุณผู้ชม ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ กว่าจะหาเจอแล้วทุกคนดูมันทำให้ผมอยู่โคตรไกล เอ้ย เออ อี พี สองดีกว่า อี พี สองผมจะจกปูนนะ จะพาทุกคนไปจกปูน อี พี สอง รอดูได้เลย จกปูนในเร็วๆนี้ อี พี สอง จะผมจะทำคลิปสอนโหลดก่อนนะ ก่อนจะลง อี พี สอง โอเคนะ โอเคไหมครับคุณผู้ชม โอเคนะ โอเค เดี๋ยวไปจุดตรงนี้รอ โอเค คุณผู้ชม ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว มันอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่วะนี่มันสนามบาส เออ ลองอ้อมดูก่อน โอ้ย อะไรวะ แมปไม่โหลด โอ้ย ไอ้เหี้ยรถโดด ตรงไหนวะ ลองอ้อมดูก่อน ขี่อ้อมอ้อมไปเรื่อยๆ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวลองหาดู เจอแล้วเจอแล้ว ทุกคน ตรงนี้เลย ตรง ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าใครไม่รู้ก็ เดี๋ยวเปิดมานี้ดู มันจะอยู่ นี่เป็นเมืองนะ นี่ จะอยู่ตรงนี้ นี่เลย นี่ตรงนี้ จุดเห็นจุดที่มันกระพริบไหมนั่นแหละ ตรงนั้น โอเย่นอะไรอะ กดคุย หุย อะไรอะ ปูนขาว ขายได้ร้อยเดียวเองเหรอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแลกเงินสด กดตรงนี้ หนึ่งอัน ได้เงินแดงมา หนึ่งร้อย อ่ะ แลกได้ห้าสิบบาทเองเหรอ กูจกปูน กูถุงละเท่านี้เองเหรอไอ้เหี้ย เฮ้ย มันมีจุดจกปูนอีกไหมวะ อืม เออ ใช่ใช่ลืมบอกนะ ถ้าใครอยากขายก็มาตรงนี้เลย ที่มันกับเนี่ย ตรงที่ผมบอกเมื่อกี้ โอเค เนี่ย ตรงที่มันกระพริบ มันก็จะมี เอ่อ อะไรอะ น้ำกระท่อม แพ็คโคเคน สายไฟ ปูนขาวอะไรก็ไม่รู้ นะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวไปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย Let's go.